ข่าวสารเกี่ยวกับเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะครับ คลิปวิดีโอวันนี้นะจะเป็นการทวนการลงทะเบียนนะครับกับแอปทางรัฐเพื่อยืนยันรับเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะครับภายใน 15 กันยายน 2567 นี้นะครับ อย่างที่ทุกท่านทราบนะว่าตัวเงินดิจิทัล 10,000 บาทเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับ แต่ไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงแบบไหนอย่างไรสิ่งที่สำคัญยังคงเดิมอยู่คือการลงทะเบียนนะครับ เพื่อยืนยันว่าเราต้องการที่จะรับเงินนะครับ 10,000 บาทนะนี้ เพราะนั้นสามารถลงทะเบียนได้นะครับ วันนี้จนถึง 15 กันยายน 2567 สำหรับผู้มีสมาร์ทโฟนนะครับสำหรับผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนนะจะเป็นการนะครับ ไป ลงทะเบียนนะครับผ่านศูนย์ลงทะเบียนนะครับ มีทั้งหมด 4 แห่งใหญ่ๆนะครับ ก็คือมีศูนย์ดิจิทัลแล้วก็ไปรษณีย์ไทยนะครับธนาคารออมสินธนาคารธกสนะครับนะออมสินธกสทุกสาขานะครับ ก็สามารถที่จะไปทำการลงทะเบียนแบบไม่มีสมาร์ทโฟน ไม่ใช้สมาร์ทโฟนได้ตั้งแต่ 16 กันยายนนะครับ ไปจนถึง 15 ตุลาคมนั่นเองนะครับนะเพราะนั้นใครที่มีสมาร์ทโฟนก็ดำเนินการนะครับ เข้าไปยืนยันเลยก่อนอื่นนะ เข้าไปที่แอปทางรัฐนะครับนะแอปทางรัฐนะครับ เข้าไปยืนยัน โดยเงื่อนไขขั้นตอนการลงทะเบียนขอรับสิทธิ์นะครับ โครงการเติมเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะครับ ผ่าน Digital Wallet ด้วยแอปทางรัฐนะครับสำหรับผู้ที่เคยลงทะเบียนแอปทางรัฐเอาไว้แล้วนะ วิธีการเข้าไปยืนยันตัวตนง่ายนิดเดียวนะครับ อันดับแรกคือ1นะครับ เปิดแอปทางรัฐเข้าทำการเข้าสู่ระบบนะครับ เรียบร้อยนะ กดปุ่มลงทะเบียนรับสิทธิ์โครงการนะครับ จากนั้นกดปุ่มอนุญาตเพื่อให้แอปเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลนะครับอ่านรายละเอียดเงื่อนไขของผู้มีสิทธิ์นะครับ ว่ารายละเอียดเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็กดถัดไปนะ คราวนี้ติ๊กฉันยอมรับนะครับในขั้นตอนและเงื่อนไขต่างๆนะครับ กดยอมรับ 5 นะครับ เมื่อสิ้นสุดขั้นตอนนี้ก็ถือว่าการลงทะเบียนสำเร็จนะ ก็รอนะครับการยืนยันข้อมูลนะครับ ว่าเราคือผู้ที่มีคุณสมบัติตามเกณฑ์นะครับ ตามหลักเกณฑ์นะ โดยติดตามวันที่ 22 กันยายน 2567 เป็นต้นไปนั่นเองนะ ก็จะมีข้อมูลออกมานะครับนะสามารถที่จะเข้าไปสอบถามรายละเอียดนะครับ 1111 ได้ แต่อันนี้ง่ายนิดเดียวนะครับ เข้าไป รอวันที่ 22 นะครับ แล้วก็ 22 ลองมาดูกัน คราวนี้ขั้นตอนการลงทะเบียนนะครับ ขอรับสิทธิ์โครงการเติมเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะครับ ด้วยแอปทางรัฐนะครับนะซึ่งสำหรับผู้ไม่เคยลงทะเบียนแอปทางรัฐมาก่อน ไม่มีแอปทางรัฐมาก่อน ไม่รู้จักแอปทางรัฐมาก่อน มีวิธีการดังต่อไปนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ขั้นตอนที่ 1 ดาวน์โหลดแอปทางรัฐผ่าน Google Play หรือ App Store นะครับ ดาวน์โหลดมาเลย เสร็จแล้วนะครับ เปิดแอปนะครับทางรัฐ กดลงทะเบียนรับสิทธิ์โครงการนะครับ อ่านรายละเอียดเงื่อนไขต่างๆนะครับ ผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะครับกดถัดไปเสร็จแล้วนะครับติ๊กถูกนะติ๊กถูกปุ๊บฉันยอมรับข้อกำหนดและเงื่อนไขนะครับแล้วกดยอมรับนะครับต่อมานะอ่านข้อกำหนดและความเป็นส่วนตัวของแอปนั้นนะครับติ๊กถูกนะฉันยอมรับข้อกำหนดและเงื่อนไขนะครับคลิกปุ่มยอมรับเสร็จแล้วกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนและเลขหลังบัตรประชาชนกดปุ่มตรวจสอบข้อมูลนะครับกรอกข้อมูลส่วนบุคคลคำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดตามบัตรประจำตัวประชาชนให้ถูกต้องและกดปุ่มดำเนินการต่ออ่านข้อแนะนำในการสแกนใบหน้าและกดปุ่มเริ่มสแกนใบหน้านะครับกรุณาจัดวางใบหน้าให้อยู่ในกรอบวงกลมนะครับและระบบก็จะนำท่านเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปขั้นตอนต่อไปคือหน้าจอและการแสดงผลระบบรับข้อมูลการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับระบบจะทำการนะครับตรวจสอบข้อมูลนะครับส่วนบุคคลของท่านในขั้นตอนนี้นะผู้ใช้งานสามารถปิดแอปและกลับเข้ามาตรวจสอบภายหลังก็คือวันที่22 กันยายน 2567 ก็ได้นะครับเมื่อระบบตรวจสอบข้อมูลเสร็จสิ้นนะครับจะมีกล่องข้อความแจ้งให้ผู้ใช้งานนะสามารถสร้างนะครับบัญชีผู้ใช้แล้วก็กดยืนยันเพื่อสร้างบัญชีแอปทางรัฐนะครับตั้งชื่อรายละเอียดต่างๆนะครับตั้งรหัสพิน 6 หลักนะครับและเมื่อสิ้นสุดขั้นตอนถือว่าลงทะเบียนสำเร็จระบบจะส่งข้อมูลไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อเริ่มเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบสิทธิ์นั่นเองนะ ก็คือเอาง่ายๆนะเดี๋ยวจะมีข้อมูลแจ้งเตือนมานะครับแล้วเราก็เข้าไปแอปเพื่อเข้าไปทำให้บัญชีสมบูรณ์ขึ้นนะครับด้วยการกรอกนะตั้ง username password พวกนี้นะครับแล้วก็ทำการ ตรวจสอบนะรอติดตามผล 22 กันยายนว่าเราจะได้รับอนุมัติหรือเปล่านะครับหรืออย่างไรนะรอติดตามได้เลยนะครับก่อนจากกันนะครับฝากเตือนภัยกันหน่อยจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับสแกน QR Code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับมีแต่สแกน QR Code เพื่อรับเงินเท่านั้นนะครับหากมิจฉาชีพนะครับมาบอกให้คุณสแกนเพื่อรับเงินนะครับล่อด้วยเงิน 10,000 ล่อด้วยเงินแสนล่อด้วยเงินล้านอย่าหลงเชื่ออย่าโอนเงินเด็ดขาดนะครับอย่าไปสแกนมันนะครับไม่มีใครให้เงินเราฟรีๆต้องระมัดระวังนะครับ แล้วก็ธนาคารไม่มีการส่งลิงก์ทุกประเภทนะครับผ่าน SMS อีเมลทุกกรณีหากเจอลิงก์นะครับแล้วมีการให้กดลิงก์นะครับเพื่อเข้าไปทำธุรกรรมหรือมีการข่มขู่เพื่อให้กดลิงก์เข้าไปนะครับห้ามกดเด็ดขาดเพราะลิงก์นั้นอาจจะเป็นลิงก์มิจฉาชีพนะครับที่ใช้หลอกสแกมเมอร์นะครับห้ามเด็ดขาดนะยกเว้นกรณีลูกค้าติดต่อธนาคารเพื่อขอลิงก์เฉพาะเท่านั้นนะครับเพราะนั้นตรวจสอบให้ดีนะก่อนที่จะไปกดลิงก์อะไรเข้านะครับ จะจองที่พักนะครับเช็คให้ดีก่อนกดโอนนะใครจะจองที่พักจะซื้อสินค้าหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก่อนที่จะกดยืนยันการโอนนะครับต้องตรวจสอบให้ดีก่อนนะครับว่า จากบัญชีนะครับใช้บัญชีไหนในการโอนแล้วไปถึงใครนะครับชื่อบัญชีนะถ้าเป็นที่พักหรือบริษัทก็ควรเป็นชื่อบริษัทนะครับหลีกเลี่ยงการโอนไปยังบัญชีบุคคลเพราะนั่นอาจจะเป็นบัญชีม้านะครับและทำให้คุณถูกหลอกได้ก่อนอื่นคุณต้องถามที่พักนะครับโดยตรงก่อนนะว่าใช้บัญชีไหนแล้วก็เสิร์ชข้อมูลให้ดีก่อนโอนเงินนะครับและการกรอกโอนเงินก็ระมัดระวังในการกดศูนย์พลาดด้วยเพราะถ้าโอนเงินไปแล้วนะครับการจะเอาเงินคืนเป็นเรื่องที่ยากนะครับต้องระมัดระวังเลยทีเดียวนะครับ ขอกู้เงินออนไลน์นะครับแต่ผู้ให้กู้ทำแบบนี้มั่นใจได้เลยว่าเป็นมิจฉาชีพแน่นอนหนึ่งเลยนะครับเร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นค่าค้ำประกันหรือค่าทำสัญญานะครับมาก่อนได้รับสินเชื่อพวกนี้นะครับส่วนใหญ่เป็นมิจฉาชีพ 100% นะครับแล้วก็อ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐนะครับหรือผู้บริหารระดับสูงซึ่งจะ ให้นะครับช่วยให้คุณกู้ผ่านได้พวกนี้ชอบอ้างตัวนะครับแสดงว่าเป็นมิจฉาชีพแน่นอนแล้วก็พยายามสร้างความน่าเชื่อถือนะครับโดยการออกเอกสารหรือสัญญาซึ่งมีตาหน่วยงานรัฐนะครับเช่นแบงก์ชาติเพราะฉะนั้นก่อนที่คุณจะโอนหรือตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพต้องดูและเช็คให้ถี่ถ้วนก่อนนะครับเพราะนั้นระมัดระวังอย่าไปโหลดแอปเงินกู้ด่วนเด็ดขาดนะครับมันทำให้ เวลาโหลดเข้าเครื่องมือถือคุณนะครับมันก็อาจจะดูดข้อมูลนะครับจาก ในมือถือคุณได้แล้วก็อาจจะทำให้ มันเป็นการเข้าไปควบคุมนะครับ เหมือนเป็นเสมือนเป็นตัวคุณนะครับในการดึงเอาเงินจากบัญชีต่างๆออกไปได้เพราะนั้นระมัดระวังด้วยนะครับก่อนจากกันก็ขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับถ้าใครสงสัยประการใดนะครับสงสัยว่าธุรกรรมใดจะไม่ชอบมาพากลสามารถโทรสอบถามนะครับศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงิน1213ได้เลยนะครับ